สวัสดีครับผมผมคำแซม สารภีครับ วันนี้นะครับผมอ่าผมมาทำขนมครกไข่ครกนะครับขายนะครับผมวันนี้มีคนสั่งมาเยอะแยะเลยดูนะครับดูดูนะครับผมวันนี้แล้วก็จะแต่งแบบเนี้ยเอาไปส่งนะครับผมจะดูว่าคนซื้อเนี่ยเพื่อนจะ <laughs> ไข้หัวก็เพื่อจะตลกก็เพื่อจะทำท่าสีท่าอย่างใดนะครับผมเนาะ เดี๋ยว เชิญไปติดตามรับชมกันก่อนนะครับก่อนที่ผมจะออกไปส่งของนั้น นะครับอย่าลืมนะครับผมช่วงนี้นะครับโควิดครับใส่ผ้าแมสกันตัวนะครับผม ใส่ผ้าแมสเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่องคำแซม สารภีครับไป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 ส่งครัวกันเร็ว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  ครับตอนนี้เรากำลัง มาส่งขนมครกนะครับผมอ่าบ้าน น้องมิ้นนะครับผมแล้วก็บ้านนภรนะครับผมตอนนี้นะครับรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่ครับผม
สวัสดีครับ
เอาขนมครกมาส่งครับโอ้โห
เยี่ยม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยอร่อยอร่อยครับ
เออเออเนาะ เออโต้มกขนาดนะครับผม
อร่อยมากๆสุดยอดสุดยอดครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อุดหนุนอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ครับผม
วนไอจันติบไปตัว
จะติ๊บจะติ๊บ
ว่าได้ว่าได้
เอาไปเอวเสาะเมียด้วยกันบอ
อันไปสันปะตองเนาะ
โอเค
สันปะตองลองสั้นบ้านไล่ไอ้ก็ไปมาไขว้บ้านใหม่ม่วงก่อนโพดเข้าดอนตันหิมสันป่าตองหนองไหวคิวแลบ้านแม่บ้านเนิงบ้านต้าเดือมีเนเล่าป่าฝางมันก็มีตังห่างลองคุ้มตาปงบ้านบักกะยอนมีวันออกน้ำต้นบ้านตรงกงกำนั้นก็เข้าบ้านหัวลิน
หลอนร้อนหลอนร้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 อนหลอนหลอนร้อนหลอนร้อนร้อนร้อน
สวัสดีครับผม <laughs> อันไอสองตัวนี่มันจะเป็นอย่างกับแม่เนี่ย เอาได้บ้านเลยเนาะ
มาในบ้านเลยลูก
โอเคครับผม
เดี๋ยวมาดูสิ ดูแม่ค้าขายขนมครก
อันไปเฮาแน่เว้ย เอ๊ะเบอร์ขนมครกมาส่งเนี่ยไปเฮาแน่ สวัสดีครับผม <laughs> ครับผมอันนี้มาเจอ <laughs> ลูกบ่าวไปพอแล้วครับ เออผม อันนี้กำลังกำลังทำคลิปตัวครับผม
ทำคลิปเลยกะ
ครับส่งขนมครกวันว่างๆช่วงยุคโควิด
ใครจะกล้าซื้อมาเพราะเฮาเนี่ยยังอยากที่เราเหลือทโมตะโคยนะ
คนปีมาไรวาสนาเพราะว่าตัวอายเป็นลูกเจ้านาไผบ่ปรารถนาเอาไปเป็นคู่สอนไปเสาะเมียอย่างมาแย่ขนาดไปตำบลมันกาดจนลืมกินข้าวตอนกำนันละก็โพดไปบ้านน้าใหม่กะม่วงกะก่อนนะห่วงกะใจกะเจ้ามอนตึงมาเปิงใจไผ่แกงป่าใส่ขมิ้นแกงจีนใส่จะไข่กันบ่เชื่อป้อใจ จ้างสาบข่าวบึงบึงน้องอาบจ้างดอยแก้ว
<laughs> ครับผม ตอนนี้เรามาถึงบ้าน อ่า พี่แหม่มนะครับผม แล้ว ส่งขนมครกสองกล่อง
บ้านฮาบ้านฮาจ๋อมตอง
โอ้ แล้วที่จะไปหาไปหาไป
โตยมาโตยมา
ไป
คำแซมจั๋นติ๊บและประมาหลายตี้สาวน้อยสาวจีคอกนีหายสอยบัวแก้วบัวคำบัวจันบัวลอยแม่สีดำมอยสาวน้อยสาวแก่คำน้อยแจ่มจันผ่องพันพันมีชวนพิษชลีเกสรเมืองแป้คำแซมจั๋นติ๊บคิดแล้วต่อแต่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 สาวน้อยก็บะแลสาวแก่ก็บะมอง
หลอนร้อนหลอนร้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 อนหลอนหลอนร้อนหลอนร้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 อนหลอนหลอนร้อนหลอนร้อนร้อนร้อน
ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับน้องก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่สั่งขนมครกแล้วก็ไข่ครกของคำแซมสารภีนะครับผม ก็ยังทำขายทุกวันครับช่วงนี้ครับช่วงโควิดครับผม ไปส่งมาเรียบร้อยครับ ปรากฏว่าหมดลึงครับหมดละหมดลึงครับผม ขอบพระคุณนะครับผมครับผมเดี๋ยวครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย